เธอไม่เข้าใจว่าพวกเขาปล่อยให้ผู้หญิงกับเด็กๆอยู่กันเองตามลำพังนานๆได้อย่างไร ปัดพยายามอธิบายให้เธอฟัง โดยเลียนแบบพ่อของเธอ ด้วยการวาดรูปบนแป้งข้าวบาเล่ให้ซูเหวินดู เธอวาดรูปดวงอาทิตย์สามดวง มีรูปอาหารมื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็นประกอบ เธอวาดรูปผู้ชายสามคนใต้ดวงอาทิตย์ดวงกลาง รูปนี้ทำให้ซูเหวินพอเข้าใจได้ว่า พวกผู้ชายจะไปถึงจุดหมายปลายทางตอนกลางวัน เพราะฉะนั้นพวกเขาจะไปไม่ไกลนัก แต่กระนั้นเธอก็ยังงงอยู่ดี สองวันต่อมา ไซเออเปาบอกให้ลูกๆเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสำหรับใส่ในงานเทศกาล และหาผ้าไหมสำหรับผูกเอวให้ซูเหวิน พวกเขาล่ามบรรดาฝูงสัตว์ด้วยเชือกที่ทำจากขนจามรีไว้ด้านนอกกระโจม ปิดประตูกระโจมแน่นหนาและขึ้นหลังม้า ไซเออเปาพูดเพียงไม่กี่คำกับลูกๆ ขณะที่เตรียมตัวจะออกเดินทาง พวกเด็กๆก็ตามเธอไปเงียบๆโดยไม่พูดอะไร ถึงตอนนี้ซูเหวินคุ้นเคยกับการทำอะไรต่อมิอะไรโดยไม่ต้องพูดแล้ว และเธอเองก็ไม่รู้สึกแปลกแยกแต่อย่างใด ขี่ม้าไปได้สามชั่วโมงก็หยุดพักกินอาหาร ทันใดนั้น หุมก็ส่งเสียงหัวเราะ พลางชี้มือชี้ไม้ไปด้านหน้า ปากก็ร้องตะโกน ที่ตรงนั้นมีผู้คนมากมายกับธงหลากสีที่โบกสะบัดตามแรงลม ทุกหนทุกแห่งดูมีชีวิตชีวา เต็มไปด้วยสีสันสดใส กลิ่นควันไฟจากกองฟืนที่จุดเพื่อบูชาคลุ้งกระจาย ล่องลอยอยู่เหนือท้องฟ้า ซูเหวินรู้สึกราวกับว่าเธอกำลังก้าวเข้าสู่อีกโลกอีกใบหนึ่ง หลังจากที่อยู่โดดเดี่ยวมายาวนานหลายเดือน ภาพฝูงชน สีสัน และความอึกทึกตรงหน้าดูคล้ายภาพลวงตา หลายปีผ่านไป ซูเหวินคุ้นเคยกับความศรัทธาอย่างแรงกล้านั้น เธอเริ่มคุ้นเคยกับการไม่ได้ข่าวสารจากโลกภายนอก มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เนื่องจากเทศกาลเหวยซาง คือโอมได้แต่งงาน เพราะทุกครอบครัวต่างมาเจอกันในเทศกาลนี้ เหมาลาภรรยาของโอมเหมือนไซเออเปา เธอเป็นหญิงสาวที่พูดน้อย เคร่งขรึม ทำงานหนัก แต่มีรอยยิ้มเสมอ เสียงดีดพิณของโอมที่เขาชอบเล่นนอกกระโจมทุกคืน ฟังดูร่าเริงสดใสขึ้นกว่าแต่ก่อน หลังแต่งงานไม่นาน เหมาลาก็ตั้งท้อง แกะสองตัวถูกแยกออกมาเลี้ยงห่างจากฝูง โดยผูกไว้ใกล้กระโจม มันถูกขุนให้อ้วนเพื่อเป็นอาหารบำรุง สำหรับเหมาลาตอนคลอด และเพื่อเตรียมไว้ฉลองเมื่อมีสมาชิกใหม่ในครอบครัว ซูเหวินเฝ้าดูด้วยความตื่นใจ เมื่อเกอลากับเกอเออช่วยกันทำคลอดทารกเพศหญิงออกมาอย่างเชี่ยวชาญ และส่งมาให้โอบอุ้ม ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นหมอและเป็นชาวจีน ดูเหมือนจะจางหายไปจากตัวเธอ ค่ำวันนั้น เกอลานำทั้งครอบครัวสวดมนต์เพื่อขอพรให้สมาชิกใหม่ ไซเออเปากับซูเหวินเตรียมงานเลี้ยงวุ่นทั้งวัน ในงานเลี้ยง ไซเออเปาส่งขาแกะย่างกรอบให้ซูเหวินขาหนึ่ง เท่าที่ซูเหวินจำได้ ขาแกะส่วนนี้มักจะเก็บไว้ให้เกอลากับเกอเออ การที่ไซเออเปาให้ขาแกะแก่เธอ เหมือนเป็นการบอกกับเธอว่า ตอนนี้เธอเป็นพวกเราแล้ว มาร่วมยินดีในความสุขกับพวกเราเถิด เมื่อซูเหวินเล่าถึงตอนนี้ เราสองคนคุยกันมาสิบชั่วโมงแล้ว มีคนเข้าๆออกๆร้านน้ำชาตลอดเวลา พนักงานเสิร์ฟซึ่งดูเหมือนจะเป็นเจ้าของโรงแรมด้วย เดินมาเติมน้ำในกาให้หลายครั้ง จนชารสจืดชืด ตกดึก ฉันแนะซูเหวินให้พักห้องเดียวกัน จะได้คุยต่อในวันรุ่งขึ้น เธอตอบตกลงสั้นๆ เหมือนตอนที่เธอตอบคำถามฉัน ยามที่เธอไม่ได้เล่าเรื่องราวของเธอ เสียงเธอจะราบเรียบและพูดน้อย ก่อนจะเข้านอน ฉันพยายามพูดคุยกับเธอ เพื่อให้แน่ใจว่าเธอสบายดีหรือไม่ แต่เธอไม่ตอบ หิวน้ำไหมคะ ฉันถาม ไม่หิว ห้องพออยู่ได้ไหม ก็ดีค่ะ คุณสบายดีหรือเปล่า ดูท่าทางเหนื่อย ฉันไม่เป็นไร ฉันอยากให้เธอรู้สึกเป็นกันเอง เพราะฉันมีคำถามจะถามเธออีกมากมาย แต่ซูเหวินแสดงท่าว่าเธอพูดมามากพอแล้วสำหรับวันนี้ ฉันเกรงว่าเตียงเดี่ยวขนาดเล็กนี้จะไม่สะดวกสบายสำหรับคนตัวใหญ่อย่างเธอ แต่ซูเหวินก็นอนได้สบาย ก่อนที่เธอจะถอดชุดทิเบตออก เธอถอดของมีค่าออกก่อน ราวกับนักมายากลเสกนกออกมาจากหมวก เธอล้วงหนังสือกับเงินออกมาจากกระเป๋าเสื้อที่อยู่ด้านใน ส่วนกระเป๋าในแขนเสื้อมีถุงหนังแกะ ในรองเท้าบูทข้างขวาเสียบมีดไว้ ข้างซ้ายมีกระดาษ กระเป๋าบริเวณเอวมีถุงหนังเปล่าใบใหญ่สองใบ จากนั้นเธอถอดเข็มขัดไหมเส้นยาว แล้วผูกกับถุงหนังใบหนึ่งกับเครื่องมืออื่นๆ ฉันเฝ้ามองด้วยความทึ่ง ชุดของเธอเป็นทั้งกระเป๋าเดินทางและเป็นที่นอนด้วย เธอคลี่ชุดลงบนเตียงเพื่อทำเป็นที่นอน วางเข็มขัดไหมไว้บนสมุดกับกระดาษเพื่อทำเป็นหมอน แล้วพับแขนเสื้อและใส่ของทั้งหมดไว้ตรงรอยพับ ยกเว้นมีดที่เธอวางไว้ข้างหมอน จากนั้นเธอก็เอนตัวนอนทับบนชุดที่คลี่ไว้แล้ว ตลบปลายสองข้างของเสื้อเพื่อห่มคลุมตัว และสวมขาด้วยถุงหนังใบใหญ่สองใบนั้น ทั้งบรรดาข้าวของและร่างกายได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์แบบ ซูเหวินคงไม่เห็นสีหน้าแสดงความชื่นชมตอนที่ฉันล้มตัวลงนอนบนเตียงข้างเธอ ฉันรู้สึกเหมือนได้รู้จักประสบการณ์ชีวิตทิเบตเล็กน้อย ฉันจะได้รู้มากขึ้นเมื่อตอนไปชิงไห่ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เพื่อพยายามทำความเข้าใจกับสภาพชีวิตเหมือนที่ซูเหวินประสบมา ที่นั่นฉันจะได้รู้จักภูมิปัญญาของคนทิเบตแท้ๆ ผู้สามารถดำรงชีพทั้งที่มีโภคทรัพย์เพียงน้อยนิด ฉันจะได้เห็นหินตั้งเรียงประดับเป็นกองเพื่อบอกทิศทาง อาหารที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นที่เป็นน้ำแข็ง เพื่อให้นักเดินทางผู้อื่นได้หยิบฉวยไปใช้ ฟืนที่เก็บอยู่ใต้หินเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิง ได้เห็นถุงหนังใบโตที่ซูเหวินใช้ปกปิดส่วนขา ว่าแท้จริงแล้วมีไว้เพื่อใส่อาหารแห้ง เช่น แป้งที่ทำจากข้าวบาเล่ หรือเนื้อตากแห้งระหว่างเดินทาง คืนนั้นในซูโจว ฉันแทบไม่ได้นอน ฉันอยากให้รุ่งเช้าเร็วๆ เพื่อจะได้ถามคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวมากมาย คุณได้พบเคอจุนไหม คุณพอรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกับจัวมา ร่างกายและจิตใจของคุณทนวันเวลาเหล่านั้นมาได้อย่างไร คุณกลับมาอย่างไร ฉันไม่เคยพบใครที่ไม่ได้ติดต่อกับโลกภายนอกเลย ทำให้นึกภาพไม่ออกเมื่อซูเหวินเล่าเรื่อง เธอดูไม่แน่ใจในเรื่องของเวลา ชีวิตของชนเผ่าเร่ร่อนเป็นเพียงฤดูกาลหนึ่ง ไม่มีนาฬิกาหรือปฏิทิน ยากจะเดาว่าเธออยู่กับครอบครัวเกอลานานแค่ไหน ซูเหวินบอกว่าหุมอายุเก้าปีเมื่อตอนเธอไปถึง และเป็นหนุ่มเมื่อตอนเธอจากมา ซึ่งหมายความว่าเธออยู่กับครอบครัวนี้อย่างน้อยสิบปีหรือนานกว่านั้น ชีวิตในทิเบตเปลี่ยนคุณไปอย่างไร ฉันคิดขณะพลิกตัว คุณจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์สิบสามลูก ตลอดหลายปีที่ซูเหวินอยู่กับครอบครัวของเกอลา เธอเชื่อว่าจะได้พบกับเคอจุนอีกครั้ง แม้เธอจะรับวิถีทางแบบพุทธเหมือนชาวทิเบต และยอมรับในโชคชะตา แต่ความรู้สึกที่มุ่งมั่นส่วนหนึ่งของเธอ ยังไม่ยอมหยุดค้นหา ความคิดถึงที่เธอมีต่อเคอจุน ถูกบันทึกลงในสมุด เมื่อเธอเข้าใจภาษาทิเบตดีขึ้น และสามารถพูดได้มากขึ้น เธอพยายามอธิบายความรู้สึกของเธอให้ครอบครัวนี้ฟัง หุมคือคนแรกที่เธอเอ่ยปากเล่าเรื่องเคอจุนให้ฟัง ซูเหวินสังเกตเห็นว่าเด็กหนุ่มมีความศรัทธาอันแรงกล้าในศาสนา ทำให้เธอรู้สึกเชื่อใจเขา เธอจำได้ว่าตอนที่หุมยังเป็นเด็ก เขาตกใจเมื่อเห็นรูปถ่ายของเคอจุนตอนเธอหยิบออกมาดู ผู้ชายคนนี้ เธอพูด เป็นคนที่ฉันรัก เขาเป็นทั้งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ของฉัน ในที่สุด เรื่องของเคอจุนก็กลายเป็นหัวข้อของการสนทนา สมาชิกในครอบครัวฟังด้วยความรู้สึกอัศจรรย์เมื่อซูเหวินเล่าถึงชีวิตของเธอในเมืองจีนให้ฟัง ปัด ซึ่งตอนนี้เป็นสาวเต็มตัวแล้ว ดูจะหลงไหลโลกทางตะวันออกที่แสนจะแตกต่างไปจากโลกของเธอ แล้ววันที่ซูเหวินไม่เคยกล้าหวังก็มาถึง เกอลาบอกกับเธอว่า ครอบครัวของเขาตัดสินใจจะช่วยเธอตามหาเคอจุน ตอนนี้หุมโตพอที่จะช่วยเกอลาได้ ดังนั้นเกอเออจึงไม่ต้องช่วยงาน ปัดอยากไปกับพวกเขาด้วย เกอลาตกลงให้ไปด้วย เพราะพรสวรรค์ในการทำนายอาจเป็นประโยชน์กับซูเหวินได้ เกอลามอบม้าให้สามตัว กับอาหารแห้งบางส่วน หากเสบียงหมด พวกเขาสามารถขอจากชาวทิเบตคนอื่น หรือขอตามวัดได้ เมื่อได้ยินแผนการที่ครอบครัวจะแยกจากกันเพื่อช่วยเธอ ซูเหวินถึงกับร่ำไห้ เธอพูดไม่ออก ไม่มีถ้อยคำใดเพียงพอที่จะกล่าวขอบคุณพวกเขาได้ ไม่เพียงพวกเขาช่วยชีวิตเธอไว้ แต่ยังยอมให้เธอเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่น่ารักมานานปี ไซเออเปาเห็นน้ำตาของซูเหวิน เธอจับมือซูเหวินขึ้นมาลูบเบาๆ ซูเหวินสัมผัสถึงความหยาบกร้านของผิวไซเออเปา เธอแก่ตัวลงไปมาก สีเสื้อผ้าก็ซีดเซียว เครื่องประดับมอมแมม แต่ใบหน้ายังแจ่มใส พวกเขาจากกันอย่างเงียบๆ เกอลากับไซเออเปา มองเกอเออขึ้นม้าไปเงียบๆ ไซเออเปาเตรียมถุงหนังใส่น้ำ มีกระโจม ที่นอน เชือก และยา ขณะที่หุมจับอานม้าเพื่อให้ซูเหวินขึ้นขี่ เขาพูดกับเธอเบาๆว่า เมื่อเกอเออกลับมา เขาจะบวชเหมือนพี่ชาย มะกับเม เขาได้ไตร่ตรองถ้อยคำที่ซูเหวินพูดถึงเคอจุน และพอเข้าใจว่าความรักของซูเหวินเป็นอย่างไร สำหรับเขา ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ระหว่างอำลากันและกัน ซูเหวินถอดสร้อยโกเมนที่โจมาให้เธอไว้ และวางในมือไซเออเปา รวมกับชุดเครื่องแบบทหารเก่าที่เธอไม่เคยได้ใส่อีกเลย ภาพใบหน้าของนียังอยู่ในความทรงจำของซูเหวิน ไม่ว่าจะไปที่ไหน เธอไม่มีวันลืมเด็กหญิงที่เปรียบเสมือนระฆังเสียงไพเราะ และเป็นที่รักของครอบครัวนี้ได้ สำหรับแผนของการเดินทาง ปัดบอกเกอเออว่า พวกเขาน่าจะไปถามหากับคนแกะสลักหินมงคลตามภูเขาศักดิ์สิทธิ์ เพราะจะมีคนจากทุกอาชีพมาหาพวกเขา เพื่อถวายของบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาอาจจะรู้ข่าวชาวจีนที่ผ่านมาแถวนั้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้ เกอเออเห็นด้วย เป็นเวลานานหลายเดือนที่การเสาะหาของพวกเขาไม่มีผล พวกเขาเดินทางไปยังภูเขาลูกแล้วลูกเล่า แต่ไม่มีนักแกะสลักหินคนไหน เห็นใครเหมือนเคอจุนตามภาพที่เกอเออให้ดู อีกทั้งไม่มีใครพบเจอคนจีน ซูเหวินเองก็ไม่ได้ข่าวคราวเกี่ยวกับกองทัพปลดแอกประชาชนจีนทางแถบนี้ของทิเบต การรบยุติหรือยัง เธอถามผู้คนที่พบระหว่างทาง พวกเขามองเธอแปลกๆแต่ไม่ตอบ แล้ววันหนึ่ง พวกเขาได้พบกับชายชราที่แกะสลักหิน เขาจำได้ว่าเคยพบกับคนจีน ซูเหวินกับปัด คอยอยู่ที่เชิงเขา ขณะที่เกอลาปีนขึ้นไปถาม เมื่อกลับลงมา เขาเล่าด้วยความตื่นเต้น หลายปีก่อน คนแกะสลักหินเจอกลุ่มคนทิเบตผ่านมา ในกลุ่มมีคนจีนอยู่ด้วย พวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าแบบทิเบตหมด แต่สามารถแยกแยะคนที่ไม่ใช่ทิเบตออกได้ง่าย เพราะผิวพวกเขาไหม้เกรียม อันเนื่องมาจากแดดจัดของที่ราบสูง ทุกคนถือดาบติดปลายปืน แต่มีห่อหองห่อหนึ่งที่ดิ้นขลุกขลักอยู่บนหลังม้าตัวหนึ่ง ช่างแกะหินคิดว่าคงมีสัตว์ที่ยังไม่ตายอยู่ในนั้น พวกผู้ชายบอกว่าพวกเขาจะมุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซูเหวินกับปัดจ้องเกอเออด้วยความตื่นเต้น พวกนี้คือกลุ่มคนที่ลักตัวจัวมาไปหรือเปล่า ซูเหวินคิดว่าควรจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออาจจะได้เรื่องมากขึ้น แต่เกอเออกังวลว่าจะทำให้ออกนอกเส้นทางการตามหาเคอจุน เขาบอกว่าน่าจะเดินทางไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะจากที่ได้คุยกับผู้คนระหว่างทาง พวกเขาบอกว่าเจอคนจีนบนเส้นทางนี้มากกว่า ซูเหวินเงยหน้ามองท้องฟ้าสีเข้ม มือสัมผัสรูปเคอจุนที่ใส่ไว้ในกระเป๋าตรงอกเสื้อ จัวมาช่วยชีวิตฉันไว้ คนจีนต้องตอบแทนบุญคุณ หากเคอจุนรู้ เขาคงอยากให้ฉันตามหาจัวมาก่อน ถนนที่ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือต้องผ่านช่องเขาสูง พายุแรง เกอเออเตือนซูเหวินว่า พวกเขาจะข้ามเขาที่มีหิมะปกคลุมได้เฉพาะหน้าร้อน และต้องรอที่เชิงเขาในฤดูหนาว ในฤดูหนาวพวกเขาพักแรมในกระโจมเพื่อเก็บพลังไว้ เกอเออล่าละมั่งและสัตว์ป่าอื่นๆ และเก็บผักที่กินได้มาประทังชีพ เขาสอนซูเหวินและปัดให้รู้จักรากไม้ที่ใช้ทำยา ที่สามารถอยู่รอดได้แม้ในอุณหภูมิเยือกแข็ง ในฤดูใบไม้ผลิ พวกเขาออกเดินทางเป็นเวลาหลายวัน โดยปราศจากการพูดคุย เพราะต้องใช้สมาธิในการคอยระวังพาม้าผ่านภูมิประเทศที่กันดารให้ปลอดภัย เมื่อลงจากช่องเขาได้ไม่นาน ก็เจอกับกลุ่มนักแสวงบุญ พวกเขาห่มผ้าสักหลาดผืนยาวคลุมด้านหน้า และพันมือกับเท้าด้วย ภายหลังซูเหวินถึงรู้เหตุผลที่พวกเขาแต่งตัวแบบนี้ เพราะทุกก้าวที่พวกเขาเดิน นักจาริกแสวงบุญจะนอนกราบราบกับพื้น แม้แต่หน้าผากก็สัมผัสพื้น แล้วก็ลุกขึ้นมา และนอนกราบราบกับพื้นใหม่เป็นแบบนี้เรื่อยไป เมื่อเห็นกลุ่มของซูเหวิน พวกนักจาริกแสวงบุญก็หยุดพัก พวกเขาเล่าว่าเดินทางมาเป็นเวลาสี่เดือนแล้วเพื่อขึ้นเขาอันเนมาเชน ซูเหวินรู้ดีว่าแม้จะเดินทางด้วยการขี่ม้าไปยังภูเขาลูกนี้ยังต้องใช้เวลาหลายอาทิตย์ หากด้วยวิธีการเดินกราบไปแบบนี้ อาจต้องใช้เวลาเป็นปีๆ ซูเหวินนึกสงสัยว่าตัวเองจะมีศรัทธาแรงกล้าในการทำเช่นนั้นไหม จากนั้นพวกเธอไม่เจอใครอีก ซูเหวินเขียนเพิ่มในสมุดบันทึกอีกหนึ่งบรรทัด เธอเขียนทับคำที่เคยเขียนมาหลายปีแล้ว ช่วยฉันด้วย เคอจุน ฉันรู้ว่าคุณเฝ้าดูฉันอยู่ใช่ไหม คอยฉันนะคะ ขณะที่อาหารกับน้ำใกล้หมด พวกเขาก็เจอกระโจมที่พักระหว่างทาง นักเดินทางผู้อ่อนล้าทั้งสามได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากครอบครัวชนเผ่าเร่ร่อน และพักอยู่กับพวกเขาสองวันสองคืน ซูเหวินสังเกตเห็นความเป็นอยู่ของพวกเขาต่างจากครอบครัวเกอลา พวกเขามีเครื่องใช้ในบ้านกึ่งสำเร็จรูป และมีเครื่องมือการเกษตร จักรยาน และรถแทรกเตอร์ด้วย เธอไม่คิดมาก่อนว่าชีวิตของคนทิเบตในแต่ละที่จะแตกต่างกันได้มากขนาดนี้